สิบเอ็ดห้าเลย
ทอมแม็กสิบเอ็ดห้าครับผม
โอ้ธรรมดาฟิต
ต้นใช้แปดสองห้าเซน
ถอยนิดนึง
เหมือนเดอะแมสเลยครับผมหน้ากากเทวดา
หน้ากากแบทแมน
ใช่ปะ
ฮึบ
ไป
อืม
อ่า
สวย ต้ม โอ้ยอะไรเรียกกันเลยเว้ย อันดิ ใครจะโดนปล่อยถึงพื้นเลย ลึกกันไหนสัตว์
เอาแล้ว
ถึงแล้ว
ทอมมาถึงแล้วเลยเพราะมันแขกยาวกว่าต้นอ่ะ
สัตว์ดูแล้วลางมาแล้วไอ้สัตว์
ลอยมาแล้วเฮ้ย
หนักๆโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเฮ้ย
โอ้ย
ต้น
ปลากายปลากาย
โอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาเขา
เฮ้ย
ปลาเขาปลาเขา
ปลาเขา
เฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยต้น
เร็วเร็วปลาเขา
โอ้ย
สุดยอดโอ้สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไป
เฮ้ยเอาเอาเขียวเอาเขียวเอา
ยอดโอ้โห
เขียวอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ใหญ่ครับใหญ่มากเดี๋ยวโชว์เลยโชว์เลย
โอ้
โห
ทุกคนทุกคน
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนึกว่าปลาดุก
โอ้โห มันมาเป็นคู่อ่ะ เออดูก็ปลาดุกเมื่อกี้
ต่อมาใส่ใส่ปลาให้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 พระเอกหน่อยใส่ปลาให้พระเอกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะ อ่ะพระเอก
ปลาใครอะปลาใคร
ปลาไข่ทอม
โอ้โหมาพี่ต้นฮะนี่โอ้
ตามยากแล้ว
โอ้
โอ
มึง
ย
้ย
ได้ไหนได้วะ
ใส่ได้ใส่ได้เยอะ
โอ้ ห้องมันเล็กไปนะ
กล้องเล็กไปนะ
เอาไว้
เอ้
เอ้
ยล้นเลยสองตัว
ยล้นเลย
โอ้ย
ล้นเลย โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เต็มเลยลุง
ยอด
ไอ้นึกว่าปลาดุกรัสเซียนะที่แรกขึ้นมานึกว่าปลาดุกยักษ์
นี่
เออ
มีลุง เอฟ ซี ด้วยมีลุง เอฟซี
นี่เอฟ
มาดูด้วย
ซี ลุงลุงไอ้ช่องช่องพี่จังนะตลกป่ะตลกตลกดี
หน้าหน้าข่าวไหมลุง
ตลกดี หน้าขาว
ใต้สะพานซื้อ
ใช่
ครับ
ใช่
เอ้
เลยโอ้เอฟ
ดูนี่ดูรู้จริงนะเนี่ย เอฟซี
ซี เอฟซีเอฟ
ของจริงเลย
ซี
ต้น
ลุงขายหวยสักห้าสิบบาทได้ป่ะเนี่ยเป็น เอฟ ซี
บ้านลุงอยู่นี่
อ๋อนี่
มันมายังไงอะลุงปลาเขาอะ
มันมีได้ไงวะ
สุดยอด
โอ้โหไปดูเป็นฝูงนั่นน่ะ
อะไรปลาอะไรวะเนี่ย
น่ะเป็นฝูงเลยน่ะข้างหน้า
อ่ะเลือกเลยครับผม
เอาไงความตรงกลางตรงไหน
เออเดี๋ยวผม
ทอมมาเล่นมาเล่นเมื่อคืนนะทอม
โอ
ตอ้น
ยทอม
ตอน
ไอสัตว์โคตรเท่เลยบอกให้
โคตรเท่เลยเล่นเมื่อคืนแล้ว
เอ้ยพี่เบิร์ดถ่ายก่อนดิ
อ่ะเอาเลย
เฮียเอาไอสัตว์เอ้ยได้กูซะแล้ว
เอาเอาเลยกูหมดแล้ว
นั่นแหละ
เอ้ย
ไม่บานเลยเฮีย
ไม่มาแล้วกู
หายากเหมือนกันปลาพวกนี้
ยากกูมันเพิ่งเคยได้เนี่ย
ยากปลาเขาสุดยอด
แม่งใหญ่ด้วยไม่ใช่หรอกแม่งใหญ่ด้วยแหละ เอ้าทอมได้เว้ยปานนี้โอ้
นิ่มใหญ่นิ่ม
ย
ดินใหญ่
ใหญ่นิ่มใหญ่
ปานนี้ตัวใหญ่ทอมก็ได้เว้ย
โอ้ย
ไอ้
ต้นก็ได้ว่ะ
เฮ้ยต้นก็ได้
ไอ้เบิร์ดปลาเยอะว่ะ
สายนี้สายนี้
มันล็อกน้ำไงก็บอกน้ำฝนเมื่อคืนฝนตกหนักเลย
โอ้ย
สายเดียวกันเลยเว้ย
ดูไซส์ดิ
สายใหญ่ๆเว้ยครึ่งโล
ไซส์ใหญ่ว่ะ
หน้ามันแพ้
โอ้เฮ้ยถ้าลงแพยากหน่อย
ลงแพมหนีเนี่ย
คือว่าอย่างนี้แหละ
เออลงพีมันหนีเราเอาแบบนี้ดีกว่านะ
ตะเวนตาม
ล้นเลย
ไปรอบหน้าไปรอบหน้าว่างๆเข้ามาเล่นเนี่ย
เขาเรียกว่าสมองอะไรวะอะไร
ลงได้ อู้ใหญ่ว่ะวันนี้วันนี้ไม่ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ใหญ่ประเด็นใหญ่
เออไปสวยนะฮะท่านผู้ชม ทำก็ได้นะต้นต้นก็ได้เหมือนกัน
โอ้นี่นะ
ต้นไม่
ตั้งแต่หน้าผมขาวอ่ะ
เออ
ปลาติดดีมากเลยนะ
อะไรนะทำตามยากหน่อยนะอย่างเงี้ย
ทอม
นะ
ตามยากหน่อยนะ
กูยอมแล้ว
ไอ้นี่
กูยอมกูยอม
นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ท่าจีนนะเว้ยเฮ้
นี่
ย เอาแล้วฝันเสียแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้ที่แรกก็โดนตัวใหญ่เลย
โอ้โห
กูยอมแล้ว
ยอม
ใหญ่กว่าเว้ย
แต่ใหญ่กว่าเฮ้ยมันมันมันใหญ่กว่าเว้ย
ไอ้สัตว์กูชนะตั้งแต่เริ่มแล้ว
คนละสองโคมสองโคมนะพี่ต้นใส่ก่อน
อ๋อนี่
โอ้โหโอ้โหเฮ้ย
เต็มเนี่ย โอ้
จะใส่ยังไงก็ต้องใส่อย่างเงี้ย ม้วนหัวลงไป
มันม้วนไป
ม้วนตลกม้วนเนี่ย
เอาม้วนม้วนม้วน
ม้วนไป
ไม่งั้นไม่มีที่อยู่แล้ว
ถ้าไม่ม้วนไม่มีที่แน่
ไม่มีที่เก็บแล้วเกือบเต็มหมดแล้ว
แล้วไอ้นี่สองตัวคิดดูดูดิ
ไอ้เหี้ยเต็มหมดอีกแล้ว
ไปสัตว์กลับบ้าน
ยังไม่ได้ไปไหนเลย ปลาค้าวได้ทำอะไรกินได้วะ
ยอด
ต้มยำไง
ทำโอ้ยทอดกรอบราดพริก
หรอ หรอ
ราดพริกต้มยำก็อร่อยเพราะไม่ต้องขอดเกล็ดไงโอ้โห
หรอ เออ
เอาไปต้นกินน้ำก่อนคนละขวด
มันคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนที่มันตะกุปลาเนื้ออ่อนเลย
เออ
หรอ
ไอ้ฉู่ฉี่อะไรก็ได้
อ๋อ